ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวครับ เห็นบ่พี่น้องนี่แม่นหยังนี่ นี่ครับ เขาเจ้าไปสอนมาครับ สอนแมงระงำนะครับ นี่ครับแมงระงำ จริงๆ แมงระงำนี่เด้อ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บครับ แต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนคิดอยากก้อยครับ ก้อยแมงระงำคือสิแซ่บนะครับ ก็เลยสิเอามาก้อยนะครับ สำหรับเครื่องก็มีหยังแหน่ก็จั่งถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว เอาผักขึ้น เอาผักหอมครับ ก้อยแมงระงำเนาะครับเนาะ บ่มีหยังหลายดอกครับ นี่ผักหอม ผักชี แล้วก็บักกอกครับ ก้อยใส่บักกอกแซ่บๆ แล้วก็มีผงนัว แล้วก็พริกป่น ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว นี่ครับ ข้าวคั่ว นั่นน่ะ ส่ำนี้แหละครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายดอก ตำโลด จั่วๆ เนี่ย ใส่ครกเลย นี่ครับ บ่ได้เฮ็ดหลายเด้ครับ เฮ็ดนิดเดียว เพราะว่า ครับ ใส่บักกอก กอกจักหน่วยหนึ่ง คือสิแซ่บนะผมว่า พ่อใหญ่อ้วนว่าคือสิแซ่บ ใส่ต้นหอมลงไปเลยครับ ต้นหอมผักชีใส่ลงไป หอมๆ แซ่บๆ เห็นบ่ ต้นหอมอีกจักหน่อย ตำเทื่อเดียวโลดครับ มันจั่งเข้ากันดี ใส่ชูรส ใส่พริกครับ เอาซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิเผ็ดโพด สิกินบ่ได้ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว <coughs> โอ้ย หอม <coughs> บักนาวบ่ใส่เด้ครับ เพราะว่าสิใส่บักกอก เกลืออยู่ไสล่ะ ใส่เกลือจักหน้อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลายครับ เกลือ พอแซ่บๆ เกลือออกจักหน่อยกัน สิเหยาะน้ำปลาแดกมันจั่งสิแซ่บ ก้อยใส่น้ำปลาแดก ครับ ใส่น้ำปลาแดกให้มันพอได้กินจักหน่อยนี่ล่ะ บ่ต้องใส่หลาย โอ้ แซ่บแท้ ตำครับ บัดนี้ตำ ขาดเปรี้ยวบ่ คันขาดเฮาก็จั่งใส่ใหม่เนาะ แต่บางคนก็มักซั่วๆ ซื่อๆ เด้ครับ บ่ต้องตำแหลก แต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนเพิ่นมักแหลกๆ มันจั่งบ่ติดแข้วติดหยังครับ ก้อยกุ้งก็คือกัน ตำแหลกๆ แมงระงำบ่ได้ โอ้ บ่ได้กินแต่ว่าจักโดนจักปีละ เขาเจ้าไปสอนมาก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าก็ขอเพิ่นเอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ จริงๆ อีพ่ออีแม่ก้อยให้กินแต่กี้ ก้อยใส่ใบบักขามนะ แต่ว่านี่ก้อยสมัยใหม่จักหน่อย ครับ ตำแหลกๆ ครับ มันจั่งแซ่บ ลางคนก็มักย่างลงเด้งลงเด้ง ซิมเบิ่งก่อน บ่ส้มปานใด อีกจักหน่อย ใส่บักกอกครับ นี่ล่ะ สิแซ่บแล้วล่ะบัดนี้ เนี่ยครับ แล้วแต่ผู้มักเลยครับ ผู้บ่มักแบบนี้ก็เฮ็ดเป็นโตก็ได้ แซ่บคือกัน บ่ต้องซิมหรอกครับ แซ่บแล้ว ใส่ถ้วยพี่น้องบัดนี้ ถ้วยน้อยๆ บ่ต้องถ้วยใหญ่ โอ้ แซ่บ นี่ครับ มาเด้อพี่น้อง ก้อยแมงระงำนะครับ ครับ ก้อยแมงระงำ อย่างแซ่บสูตรพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ นี่ครับ โอ้ย ใส่ลูกโดดเข้าไปครับ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่อ้วนหาลูกโดดก่อน นี่ครับ ใส่ลูกโดดไป ก็บ่มีสะระแหน่คือเก่าล่ะครับ เพราะว่าสะระแหน่หาซื้อบ่ได้ ก็ใส่หอมไป แซ่บเด้อครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี่โผ่ใหญ่นะครับ ขอขอบคุณหลายๆ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาหาพ่อใหญ่อ้วน มากินนำพ่อใหญ่อ้วนก็ได้นะครับ บ้านโคกสว่างนะครับ แซ่บขนาดเลยครับ ก้อยแมงระงำ ขอบคุณหลายๆ ครับ บัดนี้ก็พ่อใหญ่อ้วนสิไปกินข้าวซะก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่มื้อหน้านะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิแค่นี้แหละครับ สิไปกินข้าวครับ มันค่ำแล้ว ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ